สวัสดีจ้าพบกับกินเที่ยวพาเพลินค่ะ สรุปทุกคน ตลาดโอปอยปิดนะคะ ยังไม่เปิดนะทุกคนแม่ก็เลยพามาที่ ตลาด พามาที่ตลาดเฌอซีญ่า ตลาดไกวเปนะทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ ตลาดนี้นะคะ เฌอซีญ่า ต้องขอโทษทุกคนด้วย เพราะว่าตลาด ตลาด โอ โอปล่อยปิดค่ะทุกคน แม่เลยทดแทนด้วยการมาที่นี่นะคะ ตลาดนี้นะคะ มาดูร้านแรกเลยค่ะ เป็นพวกจักสานค่ะ สวยจังเลย นี่ค่ะ
เก็บของได้เยอะมากเลยอะ
ร้านแรก เป็นร้านจักสานสวยมากเลยกระเป๋า มีผ้าไทยด้วยทุกคน สวยจังเลยเสื้อ เสื้อสวยทุกคน ผ้าไทย อันนี้บริเวณรอบๆตลาด เอ๊ะ ไป
ร้อยแปดสิบบาทครับ ดูได้นะครับ
นี่ผ้าไทย
เป็นเอ่อเขาเรียกผ้าขาวม้า
ไม่ช่วย ไปเดินไปถ่ายรูปกันดีกว่าเรา วิ่งมา
เร็วๆวิ่งวิ่งไปวิ่ง
อืมนี่ทุกคน เยอเยอซียาตลาดไกวเป เนี่ยทุกคนน่ารักจังเลย เด็กๆมา
หนูไม่กล้าลงหรอกอยู่กลางแม่น้ำเลย ไม่กล้าลงคนแพกล้า
ดูเด็กๆก็มาแล้วค่ะทุกคน
ถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปมา ก้อนมาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ รู้แล้ว นะ อ่ะยืนตรงกลางเดี๋ยวถ่ายรูปให้ บี้ไม่ถ่ายเหรอ
ห้ากะเหรี่ยง โอ้ลายเท้า
สวยมากเลยค่ะ อ่ะเดินเข้าไปเลยได้ อืมนี่ก็ดู ไข่ปิ้งไข่ปิ้งนี่พ่อมาดูเคยเห็นเปล่า พ่อเคยเห็นไหมไข่ปิ้ง
ใช้อะไรปิ้ง
นี่ไง
มีเตาถ่านอยู่ข้างล่างเนี่ย
เราต้องหาอยู่ข้างล่าง
อ๋อโห
ใช่จ้ะเข้ามาดูได้
เดี๋ยวคัดอนุญาตนะคะ
จ้า
อ๋อ
โอ้ดูทุกคนเนี่ยค่ะ
นี่หินนะเนี่ย
ใช่จ้ะนั่นเป็นแผ่นหินจ้ะ
เนี่ย
แผ่นหินใช่ไหมครับ
ภูมิปัญญา
จ้า
ร้อนนี่แผ่นหินนะกิวหนามากเลยนะเนี่ย
เห็นไหม ภูมิปัญญาชาวบ้านดูดีจังเลย เดี๋ยวค่อยออกมาอุดหนุนคุณป้าเดินเที่ยวก่อน สวยจังเลย เพื่อนไปยืนฝั่งนู้นไปนะแม่ถ่ายรูปให้ ยืนฝั่งทางนู้นเอาแมสลดลงมา
อะไรเดี๋ยวยายออกให้อาหนูทำท่าปิ้งก็ได้เข้ามาทางนี้ก็ได้เดี๋ยวยายปิ้ง
เออทำท่าปิ้งก็ได้เข้าไปเออเห็นไหมคุณยาย <laughs> น่ารักเชียว
อ่าเชฟอ้วนวันนี้ขายไข่ปิ้ง
อ่าขายไข่ปิ้งแล้วนะครับ แป๊บนึงนะ หนึ่งสอง มองกล้องก่อนหนึ่งสอง อ่ะอีกนิดนึง หนึ่งสอง โอเค
ความจริงไฟไฟต้องร้อนมากเลยนะถึงถึงใจ
ขอบคุณนะคะ
จ้าคุณจ้า
นี่ได้นี่แปลว่าไฟ
เดี๋ยวค่อยออกมาอุดหนุนคุณยาย
ข้างล่าง
เดินเล่นก่อน
แตกมาก
แผ่นหินนะจะร้อนมากจ้ะ
จ้า
ร้อนมากใช่ไหม
จ้า
โอเคเลยอ่ะ
แต่ไอ้ตรงข้างๆนี่จะไม่ร้อน
ค่ะ ว่าเดี๋ยวค่อยออกมาอุดหนุนคุณยาย เดินเล่นก่อน
จ้าขอบคุณนะจ้าจ้า
เดี๋ยวออกมานะคะ ค่ะ นะคะอีกทีหนึ่ง ภูมิปัญญาชาวบ้าน ไปเดินค่ะ เออไอวี่ยืนตรงนี้สวยดีอ่ะเอาแมสลดลงข้างล่าง ดึงลงเยอะๆค่ะลูก แมสมันไม่สวยเลยอะไม่ใส่ก็ได้มั้งลูกอ่ะเอาใส่นี่ อ่ะ อ่ะนะ
อ๋อน้ำจิ้ม
เอ๊ะเอออย่างงี้แหละหนึ่งสอง นะ หนึ่งสอง ว้า <laughs> ไป ไปกัน โอ้ยทุกคนหน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้หวาน นะ วิจะยืนตรงนั้นเหรอคะจะถ่ายนั้นเหรอมามาแม่เดินต่อกันเลยจ้ะ
ริมน้ำมาสวย
เดินก่อน
อ่ะอยู่แล้ว
อันนี้เป็นน้ำใยน้ำกระเจี๊ยบ
น้ำเก๊กฮวย เอาน้ำนี่ดีกว่า
มีร้านกับมีร้านกาแฟด้วยค่ะทุกคนกาแฟสดนะคะ ตลาด
นี่ทิ้งหมด นี่โดดนั่ง นั่งไป
อืมมันอากาศดีมากเลยทุกคน
นี่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกลางแพเนี่ยทิวเราสองคนขึ้น
พี่จ๋า พี่ไปนั่งตรงเปแม่จะถ่ายรูปให้ค่ะ
โอเคป่ะ แล้วหนูลงไปกับพ่อสองคน เออขึ้นแพเดี๋ยวพ่อ
ดูดิ ฮะดูดิ อ่าสวยไหมทุกคนพ่อถ่ายรูปให้แม่ อืมเย้สวย อ่ะ
เนี่ยเข้านี้นะ
เดินต่อกันเลยค่ะไปเลย
นี่นี่นี่เอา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 ที่ขึ้นชื่อที่นี่ก่อน
อ่ะไป
เปล
เป เขาบอกว่าตลาดไกวเปนะทุกคนก็คืออ่ะไปเนี่ยค่ะเปเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนไปอ้วนเดินไปเลย นี่ไงอ๋ออยากมาตรงนี้ใช่ไหมงอนอ่ะ
ค่ะ
ที่งอนคืออยากมาตรงนี้นู่นไปนั่งตรงใกล้ๆกันเลยลูกจะได้ถ่ายรูปเออ อ่ะจะได้ถ่ายรูปกันเนี่ยค่ะทุกคน ตลาดไกวเปค่ะทุกคนนี่ก็คือมีเปเต็มเลย แม่ต้องขอโทษจริงๆนะทุกคนตลาดโอปอยมันปิดอ่ะแม่ก็เลยชดเชยด้วยกันมาตลาดซีญ่าเนาะ โทษที ไว้โอกาสหน้าแม่จะอัดวิดีโอให้ดูให้ได้เลยตลาดโอปอย น่าจะเปิดสามสิบเอ็ดธันวาหรือเปล่านะ ขออภัยด้วยจริงๆ
ต้นนะคะ ว้าวสนุกจังเลย
ที่ตรงนี้ใช่ไหมที่อยากมาแล้วงอนเมื่อกี้
ใช่จ้ะ ชอบเล่นเปย์อะเนาะ
มา
โอเคจ้ะนะหนูนั่งเปย์อย่างนี้นะ
เปข้างหน้าก็มี
ไป
ชิงช้าอะไรก็มีไปเดินไปดูไปดูก่อนว่าน้ำเป็นไงเรายังไม่ได้ดูเลยใช่ไหม อ่ะเล่นไป เล่นไงคะ เล่นได้เหรอคะ อือหือ ทุกคนดู อย่างนี้นี่ไผ่นะเนี่ยโอ้โหดูสิทุกคน ใหญ่มากอ่ะดู
นี่เป็นหาการแสดง
พ่อเขาคงไม่กล้าแสดงกับใครอ่ะ นู่นจะเอาเพลงเดียว
เล่นฝั่งอันนี้ดีกว่า
อีวิเออ วิไม่ลงไปนะลูก อันนี้เป็นจุดล่องแพทุกคนมีล่องแพด้วย
ให้รู้ว่าวิวกลางแม่น้ำอ่ะมันขนาดไหน
เดี๋ยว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 
ใช่ไหม
พ่อถอยก่อน อ่ะ เอาว่านมองมา ล่ะ
ใช้แรงเยอะหน่อย วิวกลางแม่น้ำนี่มันที่สุดที่สุดแต่มาให้ต้องให้มันสุดใช่ไหมกิว ไม่สุดได้ไง <laughs> แต่พี่คือแล้วเราลงต่อ เที่ยวไหมพี่
ขอโทษ
ใช้แรงหน่อยอะเนาะ
อ้วนจะไปเหรอ ไปกับพ่อไปสองคนว่ายน้ำเป็นใช่ปะ
เป็น
ไป แค่นั้นนะ
เดี๋ยวหาแหล่งก่อนแล้วค่อยเหยียบ
ทุกคนสองพ่อลูกเขาจะไปล่องแพ พี่ดูพ่อกันเนาะพี่ดิ แต่หนูมันลงไปไม่ได้นะ
ลื่นหน่อย
<laughs>
ลงได้ไม่อันตรายครับ ถ้าเด็กก็ใส่ชุดชูชีพก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไม่เอาเสื้อชูชีพเหรอ
เออขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยลูก
ว่าไม่เอาเสื้อชูชีพเหรอลูก
เสือเราตกไปก็ได้นะ
เอาเข้าสองคนนะหันหน้ามา เดี๋ยวก่อนหันหน้ามาก่อนหนึ่งสอง ไป เดี๋ยวจะตามไปถ่าย <laughs> พี่ลงมาลูก
จ้ะ
ค่อยๆลงนะคะ นี่ค่อยๆลงนะคะ เดี๋ยวไปดูพ่อเออจับ ค่อยๆจับ โอ้ยแต่อย่าจับเลยลูกเพราะว่าอุ้ยเดี๋ยวมันบาดมือค่ะไม่เอาค่ะ เหม็นจระบีลูกเพราะว่ามันนี่นี่อะลงมาดูข้างข้างล่างก่อนเรา ลงมาดูพ่อกับพี่ เอาแล้ว
ลื่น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 มันลื่นจริงนะ
เฮ้ วันหันหน้ามา เร็ว วู้ชูสองนิ้วเลยดิ
บายบาย กลับบ้านให้สนุกนะจ๊ะ
อีพี่เก็บออกมาอีกนิดนึงลูก พี่ไปกับพ่อไหม <laughs> ทุกคนนู่นล่องแพไปแล้วค่ะ ยืนกลางๆนะ คุณเธอ คุณเธอทั้งสอง คุณชาย เฮ้ย เออหันหน้าหน่อยพ่อ เร็ว เออยกมือเลยอ่ะสองคนยกมือเลย วัน ยกมือพ่อวันด้วยยกมือขึ้นสูงหนึ่งสอง <laughs> ไอคนนี้ไอคนนี้ เล่นตรงนี้ก่อนก็ได้ลูกเออ กลับมาเร็วๆนะ <laughs> วัน จะรอพี่อยู่ท่าน้ำทุกวันเลย <laughs> พี่ ไปละไปละสองคน เอาให้สุดดิไม่ไปแล้วเหรอ ไม่ ทำไมสั่น <laughs> อ้วนเอออ้วนอ้วนยืนตรงกลางเลยแบบเท่ๆแม่ถ่ายรูปให้ ไปดิเอาแน่จริงเอาให้สุด สั่นอะไรแหมไหนบอกว่าเก่งนักเก่งหนาอยากลงแพ นี่งี้บอกสั่นอ้าวไหนบอกไม่สุด ไม่สุดเหรอ ไม่สุดเหรอ อ้าว
พ่อนะให้สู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 ้
ลงมาดิลงมาดิ อ่ะทีนี้พ่อพ่อจะให้แม่ลงแล้วเราก็ชัก
เออ no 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 no
หนูจะลง
ฉันจะไม่
พ่อนั่งตรงเนี้ยแล้วพ่อถอด เอาไหม
อ่ามาถึงแล้ว ได้ปลามีถามพอได้ปลาไหมคะ
ได้ปานพ่อ
ถึงฝั่งแล้วครับ อ้วนยืนเท่ๆก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปให้ขึ้นไปดูตรงกลางนู่น อ่านั่นแหละเอานะ
เดี๋ยวยืนริมแล้วพลิกครับ
มองไอ้นี่ป่ะ เออ หนึ่งสอง โอเค
อยากลงอ่ะ
อ่ะอ้วนเอารับน้องไปหน่อยแป๊บนึง
รับน้องหน่อยอะลงมา
ไม่อยากลงแล้ว
เออ น่ากลัวจะตายไปเหอะ
โอ้กางเกง พ่อดึงไปแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น
ยังไม่อยู่เนี่ยถ้าดึงเงี้ยไม่พี่
ไป
ครั้งหนึ่งในชีวิต
เออดูสิคะทุกคนแพ
อ่ะ
อ่ะไปไปไปต่อ
แล้วมันมีแบบไอ้นี่นะ
คนมันก็มีความปลอดภัยนะนี่ไงเนี่ยมีเครื่องชูชีพด้วยนะทุกคนนะ แต่แม่กับน้องไม่ได้ลงเพราะว่าแม่ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่ง น้องก็ยังเล็กอยู่ก็ให้พ่อลูกเขาลงกันเมื่อกี้
ยังกระชายดำแล้วอ่ะ
เนี่ยผักกูดทุกคนเนี่ย
ทุกอย่าง
เอออุ้ยนี่นี่ เห็นไหมนี่ธรรมชาติมากเลยทุกคน
อะไรเนี่ย
แม่ธรรมชาติสมบูรณ์
อันนี้แม่ยังไม่ได้ถ่ายใช่ไหมพ่อถ่ายให้แม่ไหม
มา
ดูน้องๆทำการแสดงอะทุกคน พี่ไปดู ระวังเตานะลูก เห็นไหมเนี่ย ไปเดิน เดินไปหาพ่อ อันนี้เป็นการแสดงของน้องๆ ในในตลาดเฌอซีญ่า พี่จะเต้นด้วยปะคะ เต้นยังไง <laughs> เดี๋ยวพอเต้นเสร็จต้องตบมือให้ด้วยนะคะ แล้วก็
น้ำดื่มกาแฟน้ำ
ว่าจะไปที่ไหนต่อดี
นะ มาถ่ายรูปกันนะน้องมา ถ่ายรูปป่ะ อ่ะถ่ายรูป
อ่ะให้เดินยืนถ่ายรูปลงไป
ไปไปสองคน พ่อด้วย แล้วเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็ได้ เดี๋ยวพ่อกับแม่ให้หนูยืน
รู้ไหมครับ
ครับ
ครับ
ให้รูปหน่อยครับ
เอานะ เอานะลูก พ่อถือกระเป๋าให้แม่หน่อย แล้วก็แมส เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวนะคะเอาหนึ่ง หนึ่งสอง โอเค พ่อมา ทีนี้หนูมาถ่ายให้แม่กับพ่อ เดี๋ยวค่อยเอาตังค์ให้น้องๆ ช่วยค่าถ่ายรูป เอาสวยๆนะลูก อันนี้พี่อันนี้แปะให้พี่ได้ไหมเนี่ย อ่ะแปะให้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 เพื่อนก่อน โอเค โอ้อาแปะค่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย แป้งธนาคาร
อะไรอยู่นี่เลยนะ
พ่อพ่อขอขอกล้องหน่อย อ้วน เดี๋ยวเลย ถ่ายพี่เขา <laughs> น่ารักอ่ะ โอเค
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มา เอาอยู่นี่
เนี่ยให้น้อง
ถ่ายรูปมาแล้ว
โอ้มาได้
ไหนให้แม่ดูหน่อยสิ <laughs> น่ารักอ่ะ โอ้โหหนุ่มหล่อ น่ารักอ่ะ น่ารักดี แม่ขอดูลายฮะน่ารัก
ข้ามได้
อือโอ้โห คานะคะคาเหรอคะ ไหนแม่ดูสิ โอ้โหสวยจังเลยเนี่ยสวยจังเลยเนี่ย สวยจังเลยเนี่ยสวยเหมือนเพื่อนเพื่อนพี่ๆเขาเลยเห็นไหมพี่ๆเขาก็ทา เห็นไหม แม่นี่ก็หล่อเห็นไหมทาแล้วก็หล่อ แม่ก็ จบคลิปไว้แค่นี้นะฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนเพราะแม่ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ ค่ะไปแล้วจ้า ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะบายจ้า